สวัสดีทุกท่านที่ตั้งใจฟังธรรมะในวันนี้ ในยุคที่ชีวิตเราถูกเร่งด้วยเทคโนโลยี เต็มไปด้วยสิ่งเร้า ข่าวสาร และความคาดหวังมากมาย หลายคนรู้สึกเหนื่อย รู้สึกหนักใจ แต่ไม่รู้ว่าหนักใจเพราะอะไร ทุกข์เพราะอะไร ธรรมะของพระพุทธเจ้าสอนให้เรารู้ว่า ทุกข์ไม่ได้เกิดเพราะโลก แต่เกิดเพราะใจที่ไม่รู้เท่าทันโลก วันนี้เราจะมาเข้าใจต้นตอของความทุกข์และวิธีออกจากทุกข์ เพื่อให้ใจของเราได้เป็นอิสระไม่ต้องติดอยู่กับความวนเวียนซ้ำซากอีกต่อไป ตอนที่หนึ่งต้นตอของความทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่า เพราะอวิชชาจึงมีตัณหา เพราะตัณหาจึงมีทุกข์ อวิชชาแปลว่าความไม่รู้ ไม่รู้ตามความเป็นจริงว่า ชีวิตนี้เป็นอนิจจัง คือไม่เที่ยง ทุกสิ่งที่เรายึดถือ ล้วนมีความเปลี่ยนแปลง ตัวเราก็ไม่ใช่เราอย่างแท้จริง เมื่อตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง ใจรู้สึกพอใจหรือไม่พอใจ ถ้ามีอวิชชานำหน้าก็จะเกิดตัณหา คือความอยาก อยากได้ อยากเป็น อยากให้เป็นอย่างใจ ถ้าไม่ได้ ก็ทุกข์ ถ้าได้แล้วกลัวเสีย ก็ทุกข์ ถ้าได้แต่ยังไม่พอใจ ก็ทุกข์อีก นี่แหละ ความทุกข์ไม่เคยอยู่ข้างนอก แต่อยู่ที่ใจที่ไม่รู้และอยาก ตอนที่สองวิธีออกจากทุกข์ วิธีออกจากทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสไว้เป็นระบบ ชัดเจน เรียกว่าอริยมรรคมีองค์แปด หรือที่เรียกสั้นๆว่าทางสายกลาง แต่วันนี้เราจะสรุปให้เข้าใจง่ายๆ เป็นสามขั้น คือ หนึ่ง รู้ทันใจตัวเอง เริ่มต้นที่สติ รู้ว่าใจเรากำลังคิดอะไร รู้สึกอะไร ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราหงุดหงิดที่รถติด ให้รู้ว่า ตอนนี้ใจหงุดหงิด ไม่ใช่ไปรำพึงว่ารถติดอีกแล้ว เบื่อจริงๆ แค่รู้ทัน โดยไม่ด่วนตัดสิน ก็เป็นจุดเริ่มต้นของอิสรภาพแล้ว เพราะใจที่รู้ทัน คือใจที่ไม่หลงเข้าไปเป็นทุกข์ เมื่อเรารู้ทันใจได้บ่อยขึ้น จะเริ่มเห็นว่าอารมณ์ ความคิด ความอยาก มันมาแล้วก็ไป ไม่มีอะไรอยู่คงที่ พอเห็นความไม่เที่ยงของสิ่งเหล่านี้ เราจะเริ่มปล่อยวาง ไม่ยึด ไม่ติด ความทุกข์จะเริ่มคลายตัวเองออกไป เหมือนเงาที่หายไปเมื่อแสงสว่างส่องเข้ามา สุดท้ายเราจะสามารถวางใจเป็นกลางต่อเหตุการณ์ ไม่ใช่เฉยเมย แต่เป็นความไม่เข้าไปยึด ไม่เข้าไปต้าน ใจจะเริ่มเป็นอิสระจากสิ่งที่เคยรั้งไว้ เห็นความสุขที่ไม่ต้องรอให้โลกเปลี่ยนตามใจ นี่แหละคืออิสรภาพจากความทุกข์ที่แท้จริง คือไม่ได้หนีปัญหา แต่เห็นว่าปัญหาไม่ได้มีน้ำหนักเหมือนเดิมอีกต่อไป สรุปส่งท้าย ชีวิตเราทุกวันนี้ไม่จำเป็นต้องไม่มีปัญหา แต่สามารถไม่มีทุกข์ได้ ถ้าเราเข้าใจต้นตอของทุกข์และรู้ทางออกอย่างมีสติ ปัญญา และวางใจเป็นกลาง ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ได้ให้เราหนีโลก แต่สอนให้เราอยู่ในโลกอย่างเป็นอิสระจากมัน ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังธรรมะในวันนี้ ขอให้ทุกคนได้พบกับอิสรภาพในใจตัวเอง เจริญในธรรมทุกท่านครับ